สวัสดีครับนอนนะครับปรีดิศรชัยสุทธิวงศ์ตอนนี้อายุ 17 ครับ ตอนนี้ผมเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้นะครับ ก็เสน่ห์ของไอซ์ฮอกกี้แหละครับ ก็มันเป็นกีฬาที่คนไม่ค่อยจะเล่นกันนะครับแบบผมก็อยากแตกต่างอะไรอย่างนี้ ตาแป๋วกวนกรีนแมน อันแรกนะครับตาแป๋ว ก็กรีนแมน รักที่สุดเลยผมบอกเลยผมพกไปทุกที่ยกเว้นวันนี้ลืมหยิบมาครับ ฉายาที่ทุกคนเรียกนะครับ มันจะมี2อันคือตาแป๋วกับอึ่งอ่าง ผมทำเสียงอึ่งอ่างได้ เอกลักษณ์ของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงเท้าครับนี่ผมมีถุงเท้าเยอะเลย วันนี้ผมก็ใส่มา อยากเห็นไหมครับ นี่ ชอบเล่นแจมๆชอบแบบสีสันเยอะๆอะไรอย่างนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้นอตมาถึงวันนี้ ก็ฝากถึงคนที่เพิ่งมาติดตามนอตนะครับที่ยังไม่รู้จักนอตหรือว่าแบบไม่เคยตามนอตอยากให้ตามนอตหน่อยครับเพราะนอตก็เล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนมารู้จักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ด้วยแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ